สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์ คณิตพิชิตได้ เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วจำได้ใช่ไหมครับ เราเรียนเรื่องของการรู้จักทศนิยมไปแล้วว่า แต่ละ ตัวมันคืออะไรนะครับ เลขโดดค่าประจำหลัก แล้วก็ค่าของตัวเลข ถ้าใครยังจำไม่ได้ไปดูคลิปที่แล้วให้เข้าใจก่อนนะครับ เอาละวันนี้เราจะดูคลิปนี้กันครับ คลิปนี้นะครับเราจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วน จริงๆแล้วหลายๆคนจำในคลิปก่อนนู้นได้ใช่ไหมครับครูเคยสอนไปแล้วว่าเศษส่วนกับทศนิยมเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งในขณะเดียวกันเศษส่วนเราสามารถแปลงเป็นทศนิยมได้ โดยการใช้เครื่องหมายหารยาวเป็นตัวเชื่อม ซึ่งในคลิปนั้นได้อธิบายไปอย่างครบถ้วนหมดแล้วนะครับ ลองกลับไปดูได้ แต่ในคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงว่าทศนิยม เราจะแปลงเป็นเศษส่วนยังไง เราจะใช้หลักการที่เรียกว่าหลักตองหนึ่งครับ หลักตองหนึ่งหมายความว่าไงครับ ทุกคนดูพร้อมกันเลยครับ ส่วน 1 0 1 ทศ 1ส่วน 1 0 1 ทศ 1ส่วน 1 0 1 ทศ 1ตกใจไหมฮะ ส่วน 1 0 1 ทศ 1 หมายความว่ายังไงนะครับ ส่วน 1 นั่นหมายความว่าแน่นอนฮะ เราจะพูดถึงเศษส่วน 0 1 0 1 ตัวจำได้ไหมครับ ในคลิปที่แล้วที่ครูพูดประจำหลุดมาแล้วด้วยซ้ำนะครับ 0 1 ตัวเท่ากับทศนิยม 1 ตำแหน่ง เลยสรุปเป็นหลักการในแบบฟันธงคือหลักการตอง 1 ส่วน 1 0 1 ทศ 1 ส่วน 1 0 1 ทศ 1 โอเค ถ้าพร้อมมาดูข้อแรกกันครับ ข้อแรกนะครับครูจะแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนนะครับ ข้อแรกเลยเอาจากตัวนี้ดีกว่านะครับ 0.25 ครูย้ำอีกก่อนนะครับว่าเราจะแปลง หลังจุดนะครับ หลังจุดนะครูย้ำว่าหลังจุดนะครับ เพราะฉะนั้นครับความหมายของมันคืออะไรหมายความว่าในที่นี้เราจะดูแต่ตัวเลขหลังจุดคือ 25 เมื่อได้แบบนี้มาปุ๊บนั่นหมายความว่าอะไรครับ ให้เราเขียนตัวเลข 25 ไปตามปกติก่อนเลย และใช้หลักการตอง1ครับ ส่วน 1 นั่นหมายความว่าครูเขียนอะไรครับ 25 ส่วน 1 พอได้แบบนี้มาปุ๊บจำได้ใช่ไหมครับ 0.25 ทศนิยมโดยรวมคือ 2 ตำแหน่ง ส่วน 101 ทศ 1 เพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าถ้า 2 ตำแหน่งก็คือ 0 2 ตัวครับ ดังนั้นครับข้อนี้ตอบอะไรง่ายมากเลยครับคำตอบคือ 25 ส่วน 100 ทำไมใส่0 2 ตัว เพราะมันคือทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ ง่ายปะล่ะครับ แค่นี้เองฮะไม่มีอะไรซับซ้อนเลย หลายคนบอกว่าครูบอลครับ แล้วตรงนี้ถ้าตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมได้ครับคำตอบก็คือตอบ1ส่วน 4 จบแล้วนะครับ แค่นี้เอง ย้ำอีกครั้งครับจำได้ไหมครับ ส่วน 101 ทศ 1 โอเคไหมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ลองดูตัวต่อไปนะครับ ดูข้อต่อไป ข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 ที่ครูจะสอนนะครับ คือตัวนี้เลยนะครับ 0.65 เวลาเราจะแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนนะครับ ให้เราขีดหลังจุดมีเลขกี่ตัวมี 2 ตัวคือ 65 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ 0.65 คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นครับเราเขียนเลยครับ 65 เฉยๆนี่แหละ แล้วก็อะไรครับ ส่วน 1 อย่าลืมครับ หลอนๆเข้ามาในหัวเลย ส่วน 101 ทศ 1 ส่วน 101 ทศ 1โอเค เพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้เราได้อะไรเกิดขึ้นอย่าเพิ่งตลกฮะ ดังนั้นครับตรงนี้คือใส่อะไรครับ ใส่ 0 2 ตัว จบแล้วครับ ถ้าเราตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ก็ให้เราตัดนะครับ ข้อนี้จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเศษส่วนต่ำคือ 13 ส่วน 20 ใครตัดเลขไม่คล่อง ต้องกลับไปดูคลิปอื่นๆนะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 เอาอะไรดี เอาตัวนี้ละกันนะครับ 0.0 0 อะไรดี 04 ก็ได้อะนะครับเป็น0.04 เหมือนเดิมครับ 0.04 หลายคนบอกว่าครูบอลครับ ข้อนี้ง่ายมากเลย ใช่ฮะ มันง่ายจริงๆครับ มันคือทศนิยมกี่ตำแหน่ง มันคือ 2 ตำแหน่ง ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเป็น 2 ตำแหน่งปุ๊บ แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็เขียนหลังจุดมีเลขอะไรครับ 04 แต่คนเก่งครับ ช้าก่อน เราไม่นิยมเขียน 04 จริงไหม เราจะนิยมเขียนแค่เลข 4 เพราะ 0 ด้านหน้าไม่มีค่าอยู่แล้ว ถูกไหมครับ แล้วก็ใช้หลักการอะไรครับ ส่วน 101 ทศ 1 ส่วน 101 ทศ 1 หลักตอง 1 นะครับ แล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย 1 คนเก่งช่วยครูบอลหน่อย 0 1 ทศ 1 0 1 ตัวเท่ากับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นครับมันก็คือ 4 ส่วน 100 หรือพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านคือคำตอบเท่าไหร่ครับ มันคือ 1 ส่วน 25 นั่นเอง เป็นไงครับ พอเข้าใจไหม นี่คือหลักการแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนแบบง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะครับ หลักการตอง 1 ส่วน 1 ทศ 1 โทษครับ ส่วน 1 0 1 ทศ 1 สอนเช้าเบอร์ไปหน่อย ส่วน 1 ทศ 1 เอางง ส่วน 1 0 1 ทศ 1 นะครับ นี่คือหลักตอง 1 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จำเป็นจะต้องลาไปก่อนอีกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อได้ 2 ช่องทางคือ Ball tutormath นะครับ อันที่ 2 สามารถติดต่อได้ทางเพื่อขอแบบฝึกหัดนะครับ ทางอีเมลนั่นคือ kruball.sense@gmail.com ครับ เอาละครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ย้ำแล้วพูดถึงเรื่องของการแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนแบบง่ายๆนะครับ และอย่าลืมครับ หลักการตอง 1 พูดถึงอะไรครับจำได้ไหม ส่วน 1 0 1 ทศ 1 ลาไปก่อนนะครับ คณิตพิชิตได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย